ท่านผู้ชมครับในความหมายของการอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้นั้นสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตย่อมต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับวันนี้สำรวจธรรมชาติจะนำท่านไป ดูเรื่องราวของ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง มีเฉพาะที่มีน้ำไหลนะครับแล้วต้องเป็นน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ด้วยนะครับเขาถึงจะอยู่ได้นั่นก็คือต้นพลับพลึงธารครับไปติดตามชมว่าพลับพลึงธารนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วมีความงามอย่างไรครับ
เช้าวันที่อากาศร่มรื่นและดูเหมือนว่าจะปลอดฝนในจังหวัดระนอง ทีมงานของเรามุ่งลงสู่ภาคใต้ตามถนนเพชรเกษมสายเก่า ผ่านตลาดกะเปอร์มาจนถึงกิโลเมตรที่หกร้อยแปดสิบหกก็ถึงจุดหมายแรกของทริปนี้ค่ะ
วันนี้เรานัดกับทางหัวหน้าเขตไว้อะนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเตรียม พาคณะของเราเนี่ยเดินทางไปที่ลำคลองนาคานะคะ เพื่อไปค้นหาพืชชนิดหนึ่งซึ่งว่ากันว่ามีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยคือที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาค่ะ
ทีมงานได้ประสานข้อมูลกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคามาก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งแล้ว เพื่อขอข้อมูลเส้นทางและเจ้าหน้าที่ของเขตนำทางเข้าไปสำรวจพืชหายากชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าพลับพลึงธาร ข้อมูลในเบื้องต้นทีมงานของเราพบว่า พลับพลึงธารเป็นพืชน้ำที่จะออกดอกแค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่งของปีซึ่งหากเราผ่านเลยเวลานี้ไปอาจจะต้องรอชมอีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนเชียวละค่ะ
สัตว์ป่าก็
แหล่งที่พบพืชเฉพาะถิ่นชนิดนี้อยู่มาก
แล้วก็การที่
คือบริเวณต้นน้ำไหลที่มีความใสสะอาด
จังหวัดระนอง เยอะ
เช่นที่คลองนาคาจังหวัดระนอง และที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเท่านั้น
ออกมาก็ ที่อยู่
สภาพปัจจุบันที่ผืนป่าต้นน้ำถูกทำลายจากการลักลอบตัดไม้
ที่ผ่านมาเมื่อ เมื่อปีที่แล้วมาก็ ก็มี
ทำให้แหล่งน้ำใสซึ่งเป็นที่อยู่เดิม
ถามหัวหน้าเลยสักนิดนึงว่า
เปลี่ยนเป็นตะกอนโคลนตม
ในเมื่อเปิดให้
สภาพนิเวศเดิมก็ถูกทำลาย ทำให้เรากังวลกันถึงทิศทางการดำรงอยู่ของพืชชนิดนี้ค่ะ
ครับ มันเป็นพืชซึ่งหายากใกล้สูญพันธุ์และเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ถิ่นเดียวบริเวณ รอยต่อของจังหวัดระนองกับพังงาย่านนี้เท่านั้น
ค่ะ
ในในที่ก็พบพบย่านนี้เท่านั้นเป็นเป็นพืชหายากใกล้สูญพันธุ์นะครับ มีน้อยแต่ว่าก็ก็ขึ้นอยู่หนาแน่นในคลองนี้ซึ่ง ซึ่งจำเพาะว่าเขาจะเลือกขึ้นอยู่กับ พื้นที่ที่มีน้ำสะอาดใส บริสุทธิ์แล้วก็มีออกซิเจนในน้ำสูงเท่านั้นนะถ้าถ้าตรงสภาพตรงนี้ไม่ดีหรือเลวร้ายพวกตะกอนดินอะไรก็จะลงไปก็จะทับถมหัวมันหมดนะ
ค่ะ
หัวจะอยู่ใต้น้ำ ไอ้ดินถ้าเขาป่าถูกทำลายไป น้ำไม่ดีไหลลงไปชะลงไปก็จะไหลลงมารวมตรงนี้ทำให้ บริเวณคลองตรงนี้เสียหายแล้วก็ จุดๆความสวยงามเหล่านี้ก็จะหมดไปด้วย ครับ
เราออกเดินทางกันต่อโดยมีเจ้าหน้าที่ของเขตเป็นผู้นำทาง ลำธารที่ไหลออกจากป่าคลองนาคาอยู่ห่างจากที่นี่ไปอีกประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ข้อมูลที่ได้จากการพูดคุยในระหว่างการเดินทางทำให้เราทราบว่า แหล่งที่พบพลับพลึงธารนั้นอยู่นอกเขตการดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคา ทำให้เจ้าหน้าที่มีความหนักใจพอสมควรกับการดูแลทรัพยากรในจุดนี้
ตรงจุดที่เราจะเดินไปที่แพนะคะที่คลองนาคาเนี่ยเราก็จะต้องผ่านพื้นที่สวนปาล์มของชาวบ้าน แถบเนี้ยชาวบ้านจะปลูกปาล์มกันเยอะเพราะว่าเขาอยู่นอกเขตของเอ่อตัวแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาแล้วนะคะแล้วก็การดูแลกิจกรรมการล่องแพไปดูพลับพลึงธารเนี่ยก็จะเป็น การบริหารของชาวบ้านในชุมชนรอบๆพื้นที่นี้แหละค่ะ
ข่าวดีที่ทำให้ทีมงานพอคลายกังวลได้ก็คือ ชุมชนรอบบริเวณก็ตระหนักถึงปัญหา และได้มีการรวมกลุ่ม จัดตั้งเป็นชมรมขึ้นมาป้องกัน รวมถึงใช้ประโยชน์จากทรัพยากรส่วนนี้อย่างยั่งยืนค่ะ เดินเท้าต่ออีกสักระยะก็มาถึงจุดที่จะต้องลงแพ กิจกรรมล่องแพเป็นหนึ่งในรูปแบบวิธีจัดการธรรมชาติอย่างยั่งยืน แนวคิดนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับการจัดตั้งชมรมเพลินไพรศรีนาคา เพื่อให้บุคคลภายนอกได้เข้ามาสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติในพื้นที่อย่างถูกวิธี โดยมีชาวบ้านผลัดเปลี่ยนกันมาเป็นผู้นำทางและให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว โดยแพลำหนึ่งสามารถบรรทุกนักท่องเที่ยวได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คน เราจะเริ่มล่องน้ำลงไปจากจุดนี้ พักไปพบกับผู้สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติสักครู่ แล้วกลับมาติดตามชมกันต่อค่ะ ร่วมสำรวจธรรมชาติของแผ่นดินไทยโดย เครื่องดื่มคาราบาวแดง ชื่นชมพลังสามัคคี เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ท่านผู้ชมครับ ต้นพลับพลึงธารนั้นมีขึ้นอยู่ที่บริเวณคลองนาคานะครับซึ่งอยู่นอกเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาจึงทำให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นั้นไม่สามารถเข้าไปควบคุมดูแลนะครับจึงมีจึงมี บ่อยครั้งที่มีคนบุกรุกเข้ามาและทำลายถ้าเกิดว่าพลับพลึงธารหมดไปจากคลองนาคาเมื่อใดก็เท่ากับว่าพลับพลับพลึงธารนั้นจะหมดไปจากโลกใบนี้เลยนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่มีชาวบ้านที่รักธรรมชาตินะครับแล้วเป็นห่วงเป็นใย ตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อชมรมเพลินภัยศรีนาคานะครับตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อช่วย ราชการอีกแรงหนึ่งในการอนุรักษ์พันธุ์พืชชนิดนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดไปครับ
เห็นถ่อแพทะมัดทะแมงกันอย่างนี้ รับรองว่าไม่ใช่มือใหม่แน่นอนค่ะ เพราะแต่เดิมเวลาจะตัดหวายในป่ามาใช้ประโยชน์กับครัวเรือน ชาวบ้านก็ใช้แพนี่แหละค่ะ เป็นพาหนะในการลำเลียง เหตุที่ต้องเริ่มต้นล่องแพจากจุดนี้ก็เพราะว่า ในบริเวณเหนือลำธารขึ้นไปทางต้นน้ำ เป็นพื้นที่ซึ่งทางชมรมอนุรักษ์ไว้ เพื่อการแพร่ขยายพันธุ์ของพลับพลึงธารค่ะ พวกเราจะล่องตามลำน้ำนี้ต่อไปอีกประมาณ แปดร้อย เมตร เพื่อสำรวจพลับพลึงธารกันค่ะ ปล่อยแพเคลื่อนตามกระแสน้ำมาสักระยะ เราสังเกตว่าผืนน้ำบริเวณนี้ใสสะอาด ถึงขนาดเห็นพื้นลำธารเลยเชียวค่ะ มองเห็นใบพืชเป็นสายสีเขียวอ่อนๆ พลิ้วอยู่ในสายน้ำ กลางพุ่มมีช่อดอกสีขาวเล็กๆ โผล่พ้นน้ำขึ้นมา ยังไม่ทันได้ตั้งคำถาม พี่ชายที่ยืนคัดหัวแพก็หันมาชี้ให้ดูว่า นี่แหละคือหญ้าช้อง หรือพลับพลึงธารที่เรากำลังตามหากันอยู่ คนที่นี่เรียกพลับพลึงธารว่าหญ้าช้อง เป็นภาษาถิ่น มีความหมายตามลักษณะของใบที่เป็นสายพริ้วยาวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เราอึ้งกันอยู่พักใหญ่ เพราะไม่คิดว่าจะได้พบกับสิ่งที่ตามหาได้ง่ายดายเพียงนี้ และเมื่อกวาดสายตามองไปรอบๆ ก็เห็นพุ่มไม้น้ำชนิดเดียวกันนี้อยู่เต็มบริเวณไปหมด จะแตกต่างก็ตรงที่บางพุ่มที่เห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนคล้ายใบช้ำ ซึ่งพี่เขาบอกว่าเป็นปกติ เพราะในช่วงเวลานี้ พลับพลึงธารจะเริ่มโรยตามฤดูกาลไปบ้างแล้ว สังเกตดูกันใกล้ๆก็เห็นช่อดอกที่เริ่มโรยและมีหนอนผีเสื้อเกาะกินอยู่
ตอนนี้เราเห็นหนอนหนอนที่ว่าเนี่ยเป็นตัว
ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่เป็นตัวอ่อนของผีเสื้อชนิดเดียวกันกับที่คอยผสมเกสรให้กับพลับพลึงธาร หนอนผีเสื้อพวกนี้ก็จะออกมาให้เห็นช่วงเดียวกับที่พลับพลึงธารออกดอกค่ะ โดยที่จำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งสองอย่างนี้จะคอยปรับจัดสมดุลเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว เห็นไหมคะว่าธรรมชาติสร้างกฎกติกา สร้างสังคมของเขาเอง ความหมายเช่นนี้มีให้เห็นอยู่เสมอในโลกของธรรมชาติ พลับพลึงธารเป็นไม้ล้มลุกที่หัวอยู่ในดินใต้น้ำ มีลักษณะใบเป็นแถบยาวสีเขียวอ่อน เหนียวและนุ่มมือ ความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร หัวหนึ่งอาจแตกใบยาวเช่นนี้ประมาณ ยี่สิบ ใบหรือมากกว่านั้น ก้านช่ออวบหนา สีเขียวแกมม่วง กลีบดอกย่อยสีขาวเขียว ส่งกลิ่นอ่อนๆ หอมชื่นใจมากค่ะ ปกติจะออกดอกครั้งเดียว ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม ไม้ชนิดนี้เป็นพืชเฉพาะถิ่นที่พบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย พลับพลึงธารเป็นพืชที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมมากค่ะ ปัญหาใหญ่ของพืชชนิดนี้ นอกจากการแผ้วถางโดยตรง เพื่อใช้ประโยชน์จากกรวดและทรายที่อยู่ในลำธารแล้ว การลักลอบตัดไม้ในผืนป่าต้นน้ำที่ทำให้ระบบนิเวศของน้ำเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เมื่อไม่สามารถปรับตัวให้ทันต่อสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปได้ พลับพลึงธารก็จะล้มตาย จนที่สุดไม่ปรากฏสังคมพืชชนิดนี้ให้เราเห็นอีก
เนี่ยค่ะคือปัญหาในขณะที่ คนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะทำลายไม่ใช่ทำลายหรอกเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้นคือแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องผลประโยชน์ตรงนี้ไว้จริงๆแล้วคิดว่าไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองไม่ใช่เพื่อตัวหมู่บ้านหรอกค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศเพราะว่าถ้า พืชชนิดนี้ถูกทำลายหรือว่าหมดไปจากลำคลองนาคานะคะนั่นก็หมายถึงว่าหมดไปจากประเทศไทยด้วยเพราะว่าเขาเติบโตได้แต่เฉพาะที่บริเวณบริเวณนี้ค่ะที่เดียวในประเทศไทยค่ะ
เมื่อชาวบ้านคลองนาคารับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพลับพลึงธาร จึงรวมตัวกันจัดตั้งเป็นชมรม เพื่อเข้ามาดูแลสภาพแวดล้อมของพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว บอกต่อปัญหาที่เกิดขึ้นไปปากต่อปาก
อีกคลองหนึ่งเหรอคะ
และจัดเวรยามตรวจตราพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดการบุกรุกทำลายอีก หาแนวทางร่วมกันใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โดยจัดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้คนภายนอกได้เข้ามาเห็นความสวยงาม เพื่อสร้างรายได้ทดแทนและหวังให้ทุกฝ่ายสำนึกถึงคุณค่าของธรรมชาติ ร่วมสำรวจธรรมชาติของแผ่นดินไทยโดย เครื่องดื่มคาราบาวแดง ชื่นชมพลังสามัคคี เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ท่านผู้ชมครับจากพื้นที่ที่สำรวจธรรมชาติเข้าไปสำรวจพลับพลึงธารนั้นนะครับก็อยู่ในบริเวณของคลองนาคานะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่บางส่วนนะครับที่อยู่นอกเขตคลองนาคายังมีพลับพลึงธารขึ้นอยู่ครับ แต่ก็มีความเสี่ยง ต่อการถูกทำลาย นะครับเพราะว่าพลับพลึงธารนั้นจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่น้ำใสสะอาดไหลลินนะน้ำใสบริสุทธิ์ไม่มีตะกอนทับถมเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่มีชาวบ้านนะครับเห็นความสำคัญและก็ช่วยกันอนุรักษ์สุดแรงนะครับทำให้พลับพลึงธาร ในคลองนาคาจังหวัดระนองนี้ยังคงอยู่มาจนทุกวันนี้นะครับก็เป็นหนทางหนึ่งที่ผมคิดว่าธรรมชาติทุกวันนี้จะดำรงคงอยู่ได้ต้องอาศัยคนนะครับปลุกจิตสำนึกของคนให้เข้าไปช่วยกันดูแลรักษา ครับ
จะแบกเป้ ข้ามภูผา พงพนาอย่าไม้ขวางกันจะไปให้ถึงฝั่งแสงตะวันนาทีแห่งนั้นที่มีพ้องเรา สดใส ดอกไม้ผีเสื้อ จะแบกเป้ ข้ามถนน ไปสู่ชนรอการกอบเกื้อเอาดวงใจ พ้องเราเอื้อเฟื้อเป็นดังเรือข้ามลำน้ำเชี่ยว